สวัสดีครับ ห้องสมุดราษฎรนะครับ วันนี้วันที่ 8 เมษายนนะ ต้องบอกว่าอัดอีกรอบนะ เมื่อกี้มีปัญหาจริงๆ แต่ไม่เป็นไรไม่พูดถึงมันนะครับ เรื่องของเสียงเริ่มกันใหม่อ่านกันใหม่นะฮะสำหรับ หนังสือ เงินเฟ้อคือคดีอาญานะครับ ตอนที่ 8 ใช่ไหมตอนที่ 8 แล้วเนาะ เมื่อกี้จำได้อ่ะตอนที่ 8 โอเค อ่ะเสียงมาแล้วครับ บอกเลย โหปัญหาเยอะยิ่งรีบยิ่งช้านะ จริงๆ ยิ่งรีบยิ่งช้า ผมยิ่งรีบวันนี้ผมมีธุระด้วย แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา โอเค ขออภัยด้วยนะฮะ ใครที่มาดูเมื่อกี้แล้วเสียงมันหายนะฮะ เราไปกันเลยนะครับ เริ่มมาตรงที่หัวข้อสังคมที่ตั้งอยู่บนเงินที่รัฐบาลควบคุมไม่ได้คือสังคมที่ยั่งยืน ในปีคศ 1915 นะครับถึง 1973 มีนักชาติพันธุ์วิทยาชาวอเมริกันชื่อว่าจอห์น บี คาฮู ได้สร้างการทดลองครั้งใหญ่ที่มีชื่อว่าจักรวาลที่ 25 หรือว่า Universe 25 คาฮูเนี่ยได้สร้างยูโทเปียหนูที่อุดมสมบูรณ์ขนาด 2.7 ตารางเมตรครับมีห้อง 256 ห้อง มีโพรง 16 โพรง เชื่อมไปสู่ของกินแล้วก็น้ำดื่ม ในยูโทเปียนี้ครับมีการควบคุมให้ปลอดโรค แล้วก็ไร้ศัตรูผู้ล่าหนู เพื่อให้พวกหนูได้อยู่อาศัยกันอย่างสบายๆครับมีอาหารให้กินเหลือเฟือคาฮูเชื่อว่าด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันที่เขาจัดหาไว้ให้เนี่ย จะทำให้หนูทั้งหมดครับใช้ชีวิตได้อย่างเพลิดเพลินมีความสุข ทำการทดลองนี้ครับภายใต้สมมติฐานที่ว่า จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราอาศัยอยู่ในโลกที่เราไม่ต้องทำงานหาเงินเพื่อใช้จ่ายอยู่ฟรีกินฟรีเพราะว่าทรัพยากรมีให้เราอย่างเพียงพอ ซึ่งในกรณีของหนูเนี่ยนะฮะในการทดลองนี้ก็คือไม่ต้องทำงานออกหาอาหารแล้วก็ไม่ต้องทำรังสำหรับขยายเผ่าพันธุ์เลยนะครับ ทุกคนสามารถเข้าถึงทรัพยากรต่างๆได้อย่างเท่าเทียมโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายไม่ต้องทำงานมีชีวิตได้โดยไม่ต้องเร่งรีบแล้วก็เคร่งเครียด สังคมยูโทเปียแบบนี้หลายคนอาจมองว่ามันเป็นเรื่องที่สุดยอดไปเลย นี่มันโลกในฝันชัดๆแต่พี่ชิดก็อยากจะเตือนพวกเราว่าแนวคิดยูโทเปียมันคือเรื่องที่เพ้อฝันแล้วก็ไม่มีจริงนะครับมันไม่จริง ผลการทดลองของคาฮูนะครับแรกเริ่มเดิมทีเขาได้ปล่อยให้มีหนูอาศัยอยู่ในระบบแค่ประมาณ8ตัวนะคือตัวผู้4ตัวเมีย4จากนั้นไม่นานประชากรหนูก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วครับเป็น2เท่าในทุกๆ55วันจนพอเวลาผ่านไปครับประชากรหนูก็มีเพิ่มมากถึง 2,200 ตัว แล้วมันก็เริ่มมีหนูที่ตั้งตัวเป็นใหญ่ครับ สถาปนาตัวเองเป็นหนูมาเฟียอันธพาลไล่ทำร้ายหนูตัวอื่นๆครับถึงขนาดจับหนูตัวที่อ่อนแอกินไปเลยก็มี สภาพสังคมหนูเริ่มมีการแบ่งพรรคพวกครับแบ่งพื้นที่ และหนูเพศเมียก็เริ่มมีพฤติกรรมผิดเพี้ยนไม่ยอมให้ตัวผู้เข้าใกล้เพื่อผสมพันธุ์ หลายตัวเนี่ยเริ่มก้าวร้าวใส่ลูกครับหรือแม้แต่เลิกพฤติกรรมการเป็นแม่ ละทิ้งลูกๆให้ตายโดยไม่ดูแลเลย จากนั้นครับประชากรหนูก็ลดลงเรื่อยๆครับทั้งๆที่ยังมีอาหารให้กินไม่อั้นเหมือนเดิม คาฮูค้นพบว่าหนูในเจเนอเรชันใหม่ๆที่ยังอยู่รอดได้อพยพแยกตัวออกไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง มันก็คงอยู่ในกล่องนั่นแหละแต่ว่า ไปหาแบบเป็นมุมนึงอะไรประมาณนี้นะฮะ หนูรุ่นใหม่นี้ครับไม่ยอมผสมพันธุ์ต่อไปพวกมันใช้เวลาในแต่ละวันไปกับการกินนอนแล้วก็ขับถ่าย ไม่มีความกระตือรือร้นอยากจะทำอะไรทั้งนั้น ผลการทดลองจักรวาลที่15จบลงที่ประชากรหนู ในยูโทเปียแห่งนี้สูญพันธุ์ครับทั้งที่ยังมีอาหารแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกเพียงพอต่อหนูทุกตัวเหมือนเดิม นี่คือพฤติกรรมการถดถอยของสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีแรงจูงใจในชีวิต เพราะแม้จะมีทรัพยากรเหลือเฟือครับสำหรับทุกยูนิตในสังคม แต่หากมีการบริหารจัดการที่ห่วยแตกโดยกลุ่มคนมีอำนาจก็สามารถทำให้สังคมต่ำทรามลงได้ นี่คือสาเหตุว่าทำไมอำนาจที่ไปกระจุกตัวอยู่ที่คนกลุ่มเดียวถึงเป็นสิ่งที่เลวร้าย รัฐบาลที่มีอำนาจมากเกินไปครับมันก็ทำให้สังคมเสื่อมทราม และสิ่งที่สนับสนุนความยิ่งใหญ่ของอำนาจรัฐบาลได้ก็คืออำนาจการควบคุมเงินนั่นเอง เพราะการควบคุมเงินนะครับคือการควบคุมประชาชน ควบคุมพฤติกรรม แล้วก็ควบคุมความคิด ไม่ว่าจะรัฐบาลที่มาจากระบอบการปกครองแบบไหน ประชาชนก็ไม่มีเสรีภาพที่แท้จริง พิชิตก็เชื่อว่าหากเราอยากได้เสรีภาพที่แท้จริงนั้น ทางเดียวที่เราจะต้องทำก็คือเอาอำนาจการควบคุมเงินออกจากมือรัฐบาลครับ การควบคุมเงินมันคืออำนาจที่เหี้ยที่เกิดขึ้นเพราะระบบที่เหี้ยที่ครอบงำโลกของเราทุกวันนี้ พอพิชิตเห็นถึงความเหี้ยของระบบนี้แล้วพิชิตก็เกิดคำถามว่าทำไมเราต้องโดนรัฐบาลบังคับให้ใช้ระบบเงินที่เหี้ย ที่แม่งต้องมีเงินเฟ้อด้วยวะ มันมีทางเลือกอื่นไหมมีเงินแบบอื่นที่ให้พิชิตเลือกใช้ไหม แล้วพิชิตก็สะดุดตรงที่คำว่า เงินนะหรือว่ามันนี่นี่แหละ มันคืออะไรกันแน่จู่ๆธนบัตรหรือว่าตัวเลขในแอปธนาคารมันมีค่าให้คนเราเนี่ยเอามาแลกเปลี่ยนเป็นสิ่งของได้ยังไงวะ พอตั้งคำถามแบบนี้ปั๊บมันก็เหมือนพิชิตจะคิดอะไรขึ้นมาได้บางอย่าง พิชิตรู้ทันทีเลยว่าคำถามนี้จะเปิดทางให้พิชิตได้ค้นพบความจริงที่มันจริงยิ่งกว่า เพราะพวกเราจะไม่มีวันรู้วิธีป้องกันไม่ให้มันมีโจรมาขโมยเวลาแล้วก็น้ำพักน้ำแรงของเรา ไม่มีวันรู้วิธีสะสมความมั่งคั่งและทุนทรัพย์อะไรได้พูดง่ายๆคือพวกเราแม่งไม่มีทางจะรวยได้เลย ถ้าไม่รู้ว่าเงินหรือว่ามันนี่คืออะไร และการจะเข้าใจเงินได้ก็ต้องเข้าใจทองคำเสียก่อน หรือ เมื่อเข้าใจทองคำแล้วพวกเราก็จะได้ค้นพบนะฮะวิธีการก้าวออกมาจากระบบการเงินห่วยๆ system เหี้ยๆที่แม่ง error จนซ่อมไม่ได้แล้วนี้ไปด้วยกัน เริ่มบทที่ 7 นะครับ บทที่ชื่อว่าทองคำมีค่าได้อย่างไรนะหลายคนก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับเกริ่นนำบทนะฮะเขาบอกว่าพิชิตยอมรับว่าพิชิตเพิ่งเข้าใจเงินเข้าใจมันนี่ได้อย่างถ่องแท้ก็หลังจากที่พี่เข้าใจคำว่าทองคำเนี่ยนะเป็นยังไงแล้วก็ทำหน้าที่อะไรทองคำมีค่าขึ้นมาได้อย่างไรนะครับ เริ่มเลยนะ มักจะมีคำถามหนึ่งที่มันโผล่ขึ้นมาหลังจากที่พิชิตนั่งไล่ความคิดทั้งหมดที่อยู่ในหัวของพี่แล้วคำถามนั้นก็คือทองคำมีค่าได้อย่างไร มันเป็นคำถามที่ดูโง่ๆนะแต่อยู่ดีๆพี่ก็สงสัยเฉยเลยว่า มันมีค่าได้ไงวะ ซึ่งผู้คนส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครรู้นะฮะนึกว่าเพราะมันเป็นเครื่องประดับจึงมีค่าขึ้นมา อาจจะเพราะมันสวยเพราะมันวิบวับแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ ความจริงคือโลกของเราต้องการสิ่งของสักอย่างหนึ่งครับเพื่อเอาไว้เก็บเวลาเก็บคุณค่าเก็บ value เพราะตอนที่เรามีพละกำลังมีแรงกายทำงานสร้างผลผลิตสร้าง output สร้างมูลค่าเราก็ต้องการจะเก็บรักษามันไว้เพื่อใช้ในวันที่เราไม่สามารถทำงานได้ การที่เราจะเอาเวลาในชีวิตไปทำงานจำนวน 8 ชั่วโมง เราก็ต้องได้สิ่งตอบแทนเป็นมูลค่า 8 ชั่วโมง เวลามนุษย์เราทำงานแล้วมันมี output นั่นแหละคือของจริง productivity ที่เกิดจากการทำงานนั่นคือของจริง แต่พอไม่รู้จะเก็บมันยังไง เผื่อวันหนึ่งอยากจะเปลี่ยนมันเป็นของอย่างอื่น มนุษย์ก็เลยคิด concept ในการสื่อสารแลกเปลี่ยน พลังงานนะครับ แลกเปลี่ยน energy แลกเปลี่ยนน้ำพักน้ำแรงกันด้วยสิ่งของอะไรสักอย่างหนึ่ง ไอ้สิ่งนั้นเราเรียกมันว่า money หรือว่าเงินนั่นเอง จริงๆเงินเนี่ยมันจะเป็นอะไรก็ได้นะ มึงต้องแยกให้ออกระหว่างของจริงกับวัตถุอะไรก็ได้ เงินมันจะเป็นเหี้ยอะไรก็ได้ กระดาษก็ได้ เปลือกหอยก็ได้ หินก็ได้ ลูกปัดก็ได้ เขี้ยวสัตว์ก็ได้ แล้วทำไมในอนาคตมันจะเป็นอะไรสักอย่างแบบ digital container ไม่ได้ ถูกไหม เพราะวัตถุเหล่านี้มันไม่ใช่ของจริง ไม่ใช่ productivity จริงๆ ของจริงมันคือคุณค่ามูลค่าน้ำพักน้ำแรงที่เราใช้เวลาในการสร้าง output แล้วเป็นประโยชน์ต่อคนอื่น เป็นประโยชน์ต่อสังคม นั่นแหละคือของจริง แล้วถ้าวันไหนที่เราจะไม่ทำงาน เราก็สามารถใช้วัตถุที่ว่าเนี่ยไปแลกเปลี่ยนหรือว่าซื้อหาหรือสิ่งอื่นๆที่ต้องการได้ นี่คือ concept ของการเก็บเวลาเอาไว้ในวัตถุ พวกมึงว่าอะไรจะเป็นตัวเก็บรักษาเวลาที่เจ๋งที่สุดล่ะ มันก็ต้องเป็นอะไรสักอย่างที่มันไม่สามารถถูกปลอมแปลงขึ้นมาได้ ซึ่งมันผ่านการพิสูจน์มาแล้วด้วยระยะเวลาอันยาวนาน มนุษย์เราค้นพบสิ่งนั้นมาหลายพันปีแล้วมันก็คือทองคำ เพราะกว่าคนจะผลิตปริมาณทองคำเพิ่มได้ กว่าจะสำรวจ กว่าจะส่อง กว่าจะตัด กว่าจะร่อน กว่าจะหลอม กว่าจะขึ้นรูป มันเป็นกระบวนการที่ยากลำบาก แล้วก็มีค่าใช้จ่ายสูงมาก ต่อให้จะมีความต้องการทองคำมหาศาลแค่ไหน พวกมึงก็เพิ่มปริมาณมันไม่ได้ง่ายๆ ตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาทองคำมันมีจำนวนอุปทานหรือว่า supply เกิดขึ้นใหม่แค่ประมาณปีละ 2-3% เท่านั้น เพราะใครก็พิมพ์ทองคำเพิ่มขึ้นมาฟรีๆแบบการพิมพ์เงินรัฐบาล ที่เขาบังคับให้เราใช้กันทุกวันนี้ไม่ได้นะครับ ทองคำมันสร้างยากเนาะ หัวข้อใหม่ครับ จากทองคำสู่เหรียญทองของจักรวรรดิ จากนี้จะเป็นประวัติของทองคำแล้วนะครับ นอกจากทองคำแล้วนะครับทำไมต้องเกิดเงินชนิดใหม่ขึ้นมาตลอดในประวัติศาสตร์มนุษย์ การจะตอบคำถามนี้พี่ชิตจะต้องพาพวกเราเท้าความไปยังอดีต หลายคนคงจะเบื่อที่พี่ชอบยกอดีตมาพูดถึงอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นยุคนั้นยุคนี้ แต่พี่ก็ต้องเล่าให้ฟัง เพราะการที่จะเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันได้ เราต้องเข้าใจอดีตก่อน ถ้าไม่เข้าใจอดีตก็ไม่เข้าใจปัจจุบัน และถ้าไม่เข้าใจปัจจุบัน พวกเราก็จะไม่สามารถจินตนาการไปยังอนาคตได้ พี่ชิตจะพาพวกเราหันกลับไปดูประวัติศาสตร์ไปหาเหตุผลและตัวแปรสำคัญที่ทำให้หลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นในอารยธรรมมนุษย์ เรื่องที่มึงต้องเข้าใจกันก่อนเลยก็คือทองคำเนี่ยไม่ได้เกิดมาก็มีค่าเลย และมนุษย์เราไม่ได้ใช้ทองคำเป็นเงินมาตั้งแต่แรก ในอดีตเนี่ยเราเคยใช้หลายสิ่งหลายอย่างเป็นเงินมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นเปลือกหอย ข้าวเปลือก ฟันสัตว์ ลูกปัด วัว เกลือ แร่เงิน แร่ทองแดง จนมาถึงทองคำ แล้วเราก็ใช้ทองคำกันอยู่หลายพันปี ในลักษณะของก้อนทองคำ ทองคำแท่ง แล้วก็เหรียญทองคำ เมืองที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่มีบันทึกในประวัติศาสตร์เมื่อ 2,500 ปีก่อนคริสตกาลคือเมืองบาบิโลน ก็เริ่มมีการใช้ทองคำกันอย่างแพร่หลายแล้ว มนุษย์เราใช้วัตถุเหล่านี้ในการแลกเปลี่ยนซื้อขายสินค้าและก็บริการ เราใช้ทองคำกันอยู่นานมากก็จริง แต่ปัญหาคือมันไม่มีมาตรฐาน มันไม่มีขนาดที่ตายตัว มันไม่ชัดเจน มันไม่มีจุดที่บ่งบอกว่าทองคำก้อนนี้มีความบริสุทธิ์กี่เปอร์เซ็นต์ มีน้ำหนักเท่าไหร่ จุดนี้เลยทำให้การซื้อขายสินค้ามันค่อนข้างลำบาก นึกภาพมึงซื้อขายของกันแต่ละครั้งก็ต้องมาหลอมขึ้นรูปทองคำใหม่ เพื่อตรวจสอบน้ำหนักความบริสุทธิ์ทุกครั้ง มันไม่สะดวกเหี้ยๆเลยถูกไหม การค้าขายเลยไม่ค่อยเกิดขึ้นมากนัก ซึ่งปัญหาของการค้าขายที่เกิดขึ้นน้อยเนี่ย มันทำให้ความเร็วในการหมุนเวียนของเงินในระบบเศรษฐกิจเนี่ยช้าลง การที่เงินเปลี่ยนมือช้าทำให้ระบบเศรษฐกิจเติบโตได้ยาก เพราะทุกครั้งที่เงินหมุนเวียนเปลี่ยนมือ ก็หมายถึงการจ่ายเงินจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่ง เหตุผลที่คนจะยอมจ่ายเงินให้กับคนอีกคนก็คือ เขาจ่ายเพื่อให้คนอื่นทำบางสิ่งบางอย่างที่มีคุณค่ากับตัวผู้จ่ายเงินเอง ผู้ที่ได้รับเงินก็ย่อมต้องทำบางอย่าง เพื่อให้คุ้มค่ากับเงินที่ผู้จ่ายยอมจ่ายมา แสดงว่าผู้ที่ได้รับเงินมีความสามารถและก็มีความเชี่ยวชาญในสิ่งนั้นมากกว่าผู้จ่าย ผู้รับเงินจึงมีต้นทุนในการทำสิ่งนั้นที่ต่ำกว่า พูดง่ายๆก็คือการจ่ายด้วยเงินไปเลยมันมีราคาที่ถูกกว่า ที่ผู้จ่ายเงินจะลงมือทำหรือว่าผลิตสินค้าเอง นึกภาพพวกมึงซื้อเบียร์พิชิตแก้วละ100กว่าบาท เทียบกับการซื้ออุปกรณ์กับชุดต้มเบียร์ไปต้มเองที่บ้าน แบบไหนต้นทุนถูกกันล่ะนะคือกินถูกกว่าเนาะ การใช้เงินนะครับเพื่อแลกเปลี่ยนกับสินค้าในลักษณะนี้เนี่ยมันทำให้เกิดการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ นั่นหมายความว่าในระบบเศรษฐกิจใดๆก็ตาม หากเงินยิ่งเปลี่ยนมือเร็วเท่าไหร่ ระบบเศรษฐกิจนั้นก็จะมี productivity มีผลผลิตมากขึ้น เมื่อเกิดการแลกเปลี่ยนสินค้าบ่อยครั้งมากขึ้นเท่าไหร่ เศรษฐกิจก็ยิ่งจะเติบโตมากขึ้นเท่านั้น การหมุนเวียนเปลี่ยนมือของเงินจะทำให้เกิดการรีด output ของผลผลิตเนี่ยเพิ่มขึ้น ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นก็หมายถึงผลประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติมากขึ้นไปอีก ทีนี้พวกมึงพอนึกภาพตามพิชิตออกไหม คือขอแค่เงินมันหมุนไป สังคมมันก็เจริญได้ของมันเอง ง่ายกว่านี้มีอีกไหม อย่างที่พิชิตบอกไปแล้วว่าการที่แร่เงินแร่ทองแดงแล้วก็แร่ทองคำเนี่ยไม่มีมาตรฐานทั้งในเรื่องของขนาดและความบริสุทธิ์ มันทำให้การซื้อขายแลกเปลี่ยนยากลำบาก การใช้จ่ายเกิดขึ้นได้ช้า ส่งผลให้ระบบเศรษฐกิจเติบโตช้า และการค้าขายไม่สามารถขยายวงกว้างได้ เมืองทั้งหลายในอดีตก็จะเป็นเมืองเล็กๆ หมู่บ้านเล็กๆ ที่ทำการค้าขายกันในวงแคบๆ การค้าขายข้ามเมืองข้ามพรมแดนจึงไม่ค่อยเกิดขึ้นเท่าไหร่นัก จนกระทั่งมนุษย์มันหาวิธีแก้ปัญหานี้ได้ ระบบเศรษฐกิจของโลกเราก็เริ่มเปลี่ยนไปเมื่อมนุษย์เนี่ยเริ่มทำเหรียญทอง แต่ปัจจัยอีกด้านหนึ่งก็คือจุดเริ่มต้นของการควบคุมจากรัฐบาลของจักรวรรดิ การที่รัฐบาลเข้ามาดูแลระบบการเงินมันคือการแก้ปัญหาอะไรบางอย่าง เพียงแต่มันเป็นปัญหาคนละแบบกับที่เรากำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ เนื่องจากยุคนั้นก้อนทองคำมันยังไม่มีมาตรฐานใช้งานยาก ถ้าอยากจะตรวจสอบก็ต้องใช้เวลานาน ไอ้พวกจักรพรรดิทั้งหลายมันก็เลยพยายามสร้างมาตรฐานขึ้นมา เหรียญทองนั้นเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ยอดเยี่ยมที่ถูกใช้มานานตั้งแต่สมัยบาบิโลนนะฮะลิเดีย โรมัน ออตโตมัน หลักฐานที่ประจักษ์ชัดที่สุดก็คือเหรียญทองเมืองลิเดียถูกสร้างขึ้นเมื่อ 700 ปีก่อนคริสตกาล เหรียญทองนี้มีความพิเศษตรงที่มันเป็นมาตรฐานเดียวกัน ขนาดเหรียญเท่ากัน น้ำหนักเท่ากัน ความบริสุทธิ์เท่ากัน แล้วก็มีการพิมพ์ตราสิงโตคำรามลงไปบนเหรียญ ซึ่งเป็นตราของจักรพรรดิในสมัยนั้น พวกเรารู้ไหมว่าการทำเหรียญทองที่มีตราแบบนี้ ข้อดีของมันก็คือ มันเป็นมาตรฐานสากลที่คนยอมรับทั่วกันในหลายพื้นที่ ซึ่งหลังจากเหรียญทองมีมาตรฐานแล้ว สิ่งที่ตามมาก็คือคุณสมบัติการใช้แทนกันได้ หรือว่า fungibility นะครับ คราวนี้เหรียญทองทุกๆเหรียญก็จะมีค่าเท่ากัน เอาเหรียญของกูแลกกับเหรียญของมึงได้อย่างไม่ติดถ่วงใจอีกต่อไป การค้าขายจากนี้ไปก็ไม่ต้องมาคอยชั่งคอยตวงหรือว่าคอยวัดความบริสุทธิ์กันอีกแล้ว นับตั้งแต่เหรียญทองคำถูกสร้างขึ้นมา เหล่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้าก็ทำการแลกเปลี่ยนซื้อขายกันได้อย่างรวดเร็วขึ้นมาก ผู้คนไม่จำเป็นต้องตรวจสอบอะไรอีกต่อไป เพราะมีตราจักรพรรดิปั๊มอยู่บนเหรียญ คือเห็นเหรียญทองมีตราแบบนี้ ขนาดเท่านี้ ผู้คนก็เข้าใจได้ทันทีว่ามันมีน้ำหนักต่อเหรียญเท่าไหร่ มีความบริสุทธิ์เท่าไหร่ ตีมูลค่าได้เท่าไหร่ หรือว่าแลกสินค้าได้ปริมาณเท่าไหร่ ภายในเวลาไม่กี่ปีที่เหรียญทองคำถูกประดิษฐ์ขึ้น หลังจากนั้นเงินก็เปลี่ยนมือกันได้เร็วกว่าเก่ามาก การค้าขายเจริญเติบโต ตลาดเสรีมีความก้าวหน้าขึ้นมากเลย เกิดการค้าขายข้ามพรมแดนขึ้นมากมายหลายพื้นที่ ประเทศที่มีระบบเหรียญทองจะสามารถพัฒนาได้เร็วกว่าประเทศที่ไม่ได้ใช้ระบบเหรียญทอง เพราะฉะนั้นมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ประเทศที่ใช้ระบบเหรียญทองเนี่ย ก้าวขึ้นมามีอำนาจในระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นอำนาจทางการทหาร อำนาจทางการค้า อำนาจในการออกสำรวจพื้นที่ เพื่อยึดครองทรัพยากรของชาติอื่นๆ ประเทศที่เริ่มก้าวขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งทางด้านเศรษฐกิจก็จะสามารถขยายแผ่อิทธิพลออกไปตามที่ต่างๆ จนก้าวขึ้นมาเป็นประเทศมหาอำนาจในโลก แล้วก็ประสบความสำเร็จได้มากกว่าชาติอื่นๆ แต่จุดนี้เองครับ เหรียญทองจึงกลายมาเป็นโมเดลที่ทำให้ทุกประเทศทุกชาติทุกจักรวรรดิเนี่ยต้องแข่งขันกันสร้างเหรียญทองคำที่มีตราของตัวเอง ซึ่งทำให้เกิดข้อดีหลายๆอย่างด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นคุณสมบัติใช้แทนกันได้ ที่หมายถึงเหรียญทองคำทุกเหรียญมีมูลค่าเท่ากันใช้งานง่าย เอาเหรียญเล็กๆนะซื้อของเล็กๆได้ หรือจะรวมเอาเหรียญเล็กๆหลายเหรียญไปซื้อของชิ้นใหญ่ก็ได้ จะเห็นได้ว่ามันสะดวกขึ้นมากกว่าสมัยที่มนุษย์ยังใช้ก้อนทองคำซื้อขายแลกเปลี่ยนกันเยอะเลย แต่ข้อดีของเหรียญทองมันก็มาพร้อมข้อเสียอย่างเลี่ยงไม่ได้ หัวข้อต่อมาครับ การผูกขาดเหรียญทอง นะความชิบหายเริ่มมานะ หลังจากแต่ละจักรวรรดิเนี่ยมันสร้างเหรียญทองของตัวเองแล้ว กลายเป็นว่าจากที่ทองคำเคยเป็นสิ่งที่ใครก็ผลิตได้ ใครก็สะสมได้ ใครก็มีได้ หรือใครอยากไปขุดทองก็สามารถไปขุดได้ ตอนนี้ทองคำมันเริ่มสูญเสียสถานะจากการเป็นโลหะที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ จู่ๆคนที่มีทองคำก็ไม่สามารถจะเอาก้อนทองคำไปแลกสินค้าตามอำเภอใจได้อีก เพราะพ่อค้าแม่ค้าจะรับแค่เหรียญทองของจักรวรรดิเท่านั้น จากที่ทองคำเคยเป็นเงินที่ใครก็ใช้จ่ายได้จู่ๆระบบเศรษฐกิจก็ไม่สามารถใช้ทองคำของตาสีตาสาได้อีกต่อไป แต่ต้องเป็นเหรียญทองที่ปั๊มออกมาจากโรงกษาปณ์ของอาณาจักรเท่านั้น เรียกง่ายว่าบังคับเลยว่าถ้าเป็นของแท้ต้องของจักรวรรดิอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็แน่นอนว่าโรงกษาปณ์ของอาณาจักรก็มีหน้าที่ในการกว้านซื้อทองคำนะก้อนทองคำมาจากประชาชนอีกทีนึง หรือไม่ก็ต้องไปจัดหาทองคำมาจากตามสถานที่ต่างๆ เพื่อเอาไปป้อนให้กับโรงกษาปณ์ สร้างเหรียญทองที่มีการตีตราจักรพรรดิออกมาให้คนในราชอาณาจักรเนี่ยแล้วก็นอกอาณาจักรเนี่ยใช้ นะครับ นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของความเหี้ยครับ พวกเราได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น โดยช่วงแรกๆของการสร้างเหรียญทองโรงกษาปณ์จะปั๊มตราสิงโตคำรามลงบนเหรียญ แต่พอพักหลังๆครับมันจะเปลี่ยนไปปั๊มเป็นหน้าของจักรพรรดิลงไปบนเหรียญทองแทน เนื่องจากมันเป็นจิตวิทยาในการรักษาอำนาจของกษัตริย์หรือว่าขององค์จักรพรรดิเอาไว้ ปัญหาที่ตามมาก็คือมันเกิดการควบรวมอำนาจในการผลิตเหรียญไว้ที่โรงกษาปณ์เท่านั้น มึงเป็นชาวบ้านเฉยๆเนี่ยจะมาทำโรงงานผลิตเหรียญทองไม่ได้ แล้วโรงกษาปณ์ที่ว่านี้ก็อยู่ภายใต้การควบคุมของจักรวรรดิ พออำนาจการผลิตเหรียญโดนผูกขาดจากส่วนกลาง ไม่ต้องเดาเลยครับว่าพอมีอำนาจมากมันต้องเหี้ยแน่ๆ ดังนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือ โรงกษาปณ์เริ่มมีการผสมโลหะราคาถูกลงไปในเหรียญทอง เพื่อที่จะสร้างเหรียญให้ได้จำนวนมากขึ้นกว่าเดิม ทั้งที่ในอาณาจักรมึงเนี่ยแม่งมีปริมาณทองคำเท่าเดิม แล้วมันก็เอาเหรียญใหม่ที่ผลิตเพิ่มขึ้นมาไปเป็นสมบัติของกษัตริย์หรือองค์จักรพรรดิเสียเอง พวกเราเริ่มเห็นความชิบหายค่อยๆก่อตัวหรือยัง จากตอนเริ่มแรกเหรียญทองของอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่อย่างโรมันมีการใช้ทองคำเป็นปริมาตรถึง 98% แต่พอช่วงเวลาผ่านไปแค่ 200 ปี ปริมาณทองคำในเหรียญมันเหลือเพียงแค่ 50% เท่านั้นเอง คำถามสำคัญก็คือปริมาณทองคำที่ลดลงเนี่ยมันหายไปไหนวะ คำตอบคือทุกๆ ครั้งที่มีการเก็บภาษีจากประชาชน เหรียญทุกเหรียญมันจะวนไปที่โรงกษาปณ์อีกรอบเพื่อเข้าไปหลอมใหม่ ทุกๆ ครั้งที่มีการหลอมจะมีการลดความบริสุทธิ์ของทองคำในเหรียญลง ด้วยการเติมโลหะราคาถูกเช่นนิกเกิลผสมลงไป เพื่อเป็นการลดต้นทุนในการผลิต แล้วก็ทำให้ผลิตเหรียญใหม่ได้มากขึ้น กระบวนการเหล่านี้เรียกว่า coin clipping มันเกิดขึ้นอย่างช้าๆ โดยที่ประชาชนไม่ทันได้รู้ตัว เหรียญส่วนเกินที่เพิ่มขึ้นมาก็กลายไปเป็นของจักรวรรดิ เป็นของรัฐบาลเอาไว้ใช้จ่ายในโครงการต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น รัฐเนี่ยมีทองคำที่จะสามารถผลิตเหรียญได้จำนวน 100 เหรียญ แล้วรัฐก็ผสมนิกเกิลลงไปนิดหนึ่ง พอเอาไปผลิตจริงก็ได้มา 110 เหรียญ จากนั้นก็เก็บ 10 เหรียญไว้กับตัวรัฐบาลเอง ผู้คนสมัยนั้นก็ไม่มีใครตรวจสอบเหรียญทองกันแล้วว่า มันมีความบริสุทธิ์เท่าไหร่ เพราะทุกคนเชื่อในตราของจักรพรรดิ มนุษย์ได้ผ่านพ้นยุคของการตรวจสอบเหรียญทองมานานเป็นร้อยๆปีแล้ว รัฐก็มีอำนาจในการควบคุมการไหลเวียนของเงินในระบบเศรษฐกิจไปโดยปริยาย ถึงตอนนี้รัฐมีอำนาจในการควบคุมการผลิตเหรียญทองแบบเบ็ดเสร็จแล้ว รัฐก็เลยมีอำนาจมากขึ้นในการทำสิ่งต่างๆ มันก็ตีตรากฎหมายต่างๆ ที่เอื้อประโยชน์แก่พวกพ้องตัวเอง รัฐสามารถทำโครงการอะไรก็ได้ โดยไม่จำเป็นต้องไปขอเงินหรือว่าเก็บภาษีจากประชาชน รัฐอยากจะทำสงครามเมื่อไหร่ก็ได้ตามอำเภอใจ รัฐสามารถอัปเกรดกองกำลังทหาร แล้วก็สิ่งก่อสร้างอลังการฟุ่มเฟือยต่างๆได้ ไม่มีขีดจำกัด จนเกิดการคอร์รัปชันในองค์กรของรัฐเอง เหล่าบรรดาขุนนางที่อยู่ใกล้ชิดจักรพรรดิก็จะพยายามเข้าถึงแหล่งผลิตเงินนี้ คนที่ยิ่งอยู่ใกล้จักรพรรดิก็ยิ่งมีโอกาสได้รับเงินที่ผลิตใหม่นี้ก่อนคนอื่น ทำให้ขุนนางเหล่านั้นมีเงินเยอะขึ้นร่ำรวยขึ้น พวกแม่งได้เงินมาง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องออกแรงทำงานอะไร เมื่อข่าวความร่ำรวยหรูหรามันแพร่สะพัดออกไป ผู้คนเริ่มเข้าใจว่าเป็นอาชีพขุนนางหรือว่าข้ารับใช้รัฐเนี่ยแม่งรายได้ดีได้เงินง่าย ไม่ต้องเหนื่อยอะไรก็รวยกว่าชาวไร่ชาวนาอย่างมหาศาล ประชาชนทุกคนก็อยากจะร่ำเรียนหนังสือเพื่อเข้ามาเป็นอาชีพขุนนาง ทุกคนอยากจะมาเป็นข้าราชการ ทุกคนอยากจะมาทำงานให้จักรพรรดิ ทุกคนอยากเป็นเจ้าคนนายคน พวกเราว่าคำพูดนี้แม่งคุ้นๆหูไหม และพวกเรายังจำได้ไหมที่พีทบอกว่าอาณาจักรโรมันได้ทำการลดความบริสุทธิ์ในเหรียญทองลง จากเดิมที่มีทองคำอยู่ 98% ก็เหลืออยู่เพียง 50% ภายในระยะเวลาแค่ 200 ปี แต่ที่มันเหี้ยกว่านั้นคือ พอเวลาผ่านไปอีกเพียง 100 กว่าปีให้หลัง เหรียญทองของอาณาจักรโรมันมีความบริสุทธิ์ของทองคำเหลืออยู่แค่เพียง 5% เท่านั้น เรียกได้ว่าเหรียญทองต่างๆเนี่ยเหรียญต่างๆของอาณาจักรโรมันนั้นแทบไม่หลงเหลือความเป็นโลหะ มีค่าเหี้ยอะไรเลย มีแต่ส่วนผสมของโลหะราคาถูก มีแต่ขยะในนั้น พอเงินมันเฟ้อแล้วก็เสื่อมค่ารุนแรงขนาดนี้ พวกเราคงเดาได้ไม่ยากว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะหลังจากนั้นอีกไม่นาน ภายในอาณาจักรโรมันก็เกิดวิกฤตที่สุดท้ายจะนำมาสู่การล่มสลายของกรุงโรม อาณาจักรโรมันค่อยๆอ่อนแอลงอย่างมาก เกิดภาวะข้าวยากหมากแพง ราคาข้าวของทุกสิ่งทุกอย่างเฟ้อไม่เหลือชิ้นดี เพราะการผลิตเงินของโรงกษาปณ์มันไปทำให้ข้าวของแพงขึ้น องค์จักรพรรดิสั่งให้สร้างเงินที่ไม่ได้มี productivity อะไรออกมารองรับ มันไม่มีผลผลิตทางเศรษฐกิจอยู่เบื้องหลัง มันเป็นการผลิตเงินที่ไม่ได้เกิดจากการสร้าง value หรือคุณค่าใดๆให้กับสังคม มันไม่ได้มาจากการแลกเปลี่ยนซื้อขาย เงินพวกนี้มันไม่มีสัจจะ มันจอมปลอม และนี่เป็นจุดเริ่มต้นของความบรรลัย การปกครองเสื่อมถอย ประชาชนหมดศรัทธาในอาณาจักร ประชาชนหมดศรัทธาในระบบเศรษฐกิจ การซื้อขายก็เริ่มติดขัด ผู้คนเริ่มอพยพย้ายออกไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดน เพื่อค้นหาโอกาสใหม่ๆ มีเด็กเกิดใหม่น้อยลง แล้วคนรุ่นถัดมาก็ไม่สนใจในอาณาจักรอีกต่อไป เพราะมันไม่มีอนาคตเหี้ยอะไรให้ฝากความหวัง เหตุการณ์หลังจากนั้นก็ดำเนินไปเรื่อยๆ จนถึงคราวกรุงโรมล่มสลาย ไม่เหลือเค้าความยิ่งใหญ่ในอดีตอีกเลย เพื่อนๆว่าเหตุการณ์แบบนี้มันกำลังซ้ำรอยตอนนี้ไหม เป็นแบบเหมือนกันไหม คล้ายๆกันไหม หัวข้อต่อมาครับบทเรียนหลังกรุงโรมล่มสลาย พวกเราคิดว่ามนุษย์มันเรียนรู้อะไรได้ไหมพิชิตก็ไม่คิดว่าพวกมีอำนาจเนี่ยมันจะคิดอะไรกันได้ โดยหลังจากที่กรุงโรมล่มสลายลงอาณาจักรโรมันก็ได้ก้าวเข้าสู่ยุคศิวิไลใหม่นั่นคือยุคของจักรพรรดิคอนสแตนตินมหาราช ที่ได้ย้ายออกจากกรุงโรมไปตั้งเมืองหลวงใหม่ชื่อเมืองคอนสแตนติโนเปิล เมื่อตั้งเมืองหลวงใหม่ๆแบบสดร้อนๆเนี่ยมันก็มีการตราเหรียญทองคำขึ้นมาใหม่ เลิกใช้แล้วไอเหรียญขยะของโรมัน มันมีการสร้างระบบพื้นฐานให้กับเมืองสร้างระบบเศรษฐกิจให้กับเมืองจนยิ่งใหญ่กลายเป็นจักรวรรดิใหม่ที่ชื่อบีแซนทีนหรือไบแซนไทน์ก็ได้นะฮะ หรือที่ชาวโรมันบางส่วนในตอนนั้นยังเรียกว่าอาณาจักรจักรวรรดินะฮะโรมันตะวันออก อาณาจักรใหม่นี้ครับเติบโตแล้วก็อยู่กันอย่างรุ่งเรืองต่อมาได้อีกหลายร้อยปี แต่สุดท้ายครับประวัติศาสตร์ก็ซ้ำรอยเพราะว่าทายาทรุ่นลูกๆหลานๆเนี่ย ของจักรพรรดิคอนสแตนติโนเปิลคอนสแตนตินมหาราชเนี่ยนะฮะก็เริ่มมีการผลิตเหรียญขึ้นมาใหม่ด้วยการทำการลดปริมาณทองคำในเหรียญลง เห็นไหมครับว่าอำนาจทางการผลิตเงินมันหอมหวาน ใครโจทย์ใจไหวแล้วมันก็วนลูปครับเกิดเป็นวงจรอุบาทเหมือนที่เคยเกิดในกรุงโรมสุดท้ายครับเมืองคอนสแตนติโนเปิลก็ล่มสลายลงในยุคของ จักรพรรดิคอนสแตนตินที่ 11 หลังจากโดนกองทัพออตโตมันบุกยึดเมืองได้สำเร็จในช่วงศตวรรษที่ 15 ในระหว่างที่บิแซนทีนอ่อนแอลงเรื่อยๆเนี่ย มันก็มีเมืองฟลอเรนซ์ครับที่อยู่ ทางฝั่งประเทศอิตาลีที่นับได้ว่าเป็นอาณาจักรที่เจริญรุ่งเรืองสุดขีดมีการค้าขายขยายตัวเป็นวงกว้าง มีระบบเศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่อลังการ แบบที่เรียกได้ว่าเป็นจุดศูนย์รวมการค้าเมืองฟลอเรนซ์มีการสร้างเหรียญทองคำของตัวเองชื่อว่าเหรียญฟลอริน ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเงินที่มั่นคงที่สุดสกุลหนึ่งที่เคยมีในประวัติศาสตร์มนุษย์ เมืองต่างๆที่ทำการค้าขายกับเมืองฟลอเรนซ์ให้การยอมรับเหรียญฟลอรินกันเป็นร้อยๆเมืองเลย การค้าขายเกิดขึ้นในวงกว้างเงินเปลี่ยนมืออย่างรวดเร็วทั้งเมืองมีแต่ความมั่งคั่งหรูหราแล้วก็มีศิลปะที่งดงามประณีตเกิดขึ้นมากมาย จนหลายคนเรียกยุคนั้นว่ายุคเรเนซองส์ครับ การมีเงินที่ดีทำให้เมืองนี้เรียกได้ว่าเป็นศูนย์กลางการค้าระดับโลกจนเกิดความเฟื่องฟูอย่างหาที่สุดไม่ได้ตลอดช่วงศตวรรษที่ 12 ถึง 16 หลังจากนั้นก็อย่างที่พวกเราเดากันได้ครับ มันก็มีกษัตริย์องค์ใหม่ครับที่เริ่มผลิตเหรียญฟลอรินขึ้นเพิ่มขึ้นนะฮะ โดยมีการเติมโลหะอื่นๆลงไปผสม เพื่อลดความบริสุทธิ์ของเหรียญทองลง แล้วก็เกิดวงจรอุบาทขึ้นอีกครั้งครับ จนเมืองฟลอเรนซ์ต้องเดินทางไปสู่ความล่มสลาย ไม่ต่างอะไรจากอาณาจักรอื่นๆที่ชิบหายเพราะว่าเงินเฟ้อจากการเสกเงินเพิ่มมาก่อนหน้านี้ สังเกตเห็น pattern อะไรบางอย่างบ้างไหมครับ จริงๆพี่ชิดก็อยากจะบอกว่ามันยังมีอีกหลายอาณาจักรที่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่คับฟ้าแต่ก็ต้องมาดับสลายเพราะวงจรอุบาทเหล่านี้ เพราะฉะนั้นปัญหาเงินเฟ้อของแพงที่เรากำลังเผชิญในปัจจุบันนี้มันไม่ใช่ปัญหาใหม่ ทุกวันนี้ระบบการเงินของเรามันยิ่งไปกว่านั้นอีกคือ ในสมัยก่อนเนี่ย มันจำเป็นต้องมีทองคำป้อนเข้าไปในโรงกษาปณ์เพื่อผลิตเหรียญใหม่ และกระบวนการ coin clipping เพื่อลดปริมาณทองคำมันก็จะไปเกิดที่โรงกษาปณ์ แต่พอหลังจากสงครามโลกที่ 1 หรือว่าหลังจากปีคศ 1914 เป็นต้นมา รัฐบาลของประเทศต่างๆ แม่งสามารถพิมพ์เงินเพิ่มได้โดยไม่ต้องสนใจเลยว่าจะมีทองคำป้อนเข้าโรงกษาปณ์อีกหรือเปล่า มันเป็นการผลิตเงิน easy money ขึ้นมาจากอากาศธาตุอย่างแท้จริง นี่คือพายุลูกมหึมาที่กำลังก่อตัวขึ้น ในระบบเศรษฐกิจของเราในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นการที่พวกเราจะเข้าใจ hard money หรือว่าเงินที่ดีได้ ก็จำเป็นจะต้องเข้าใจก่อนว่าปัญหาที่เงินที่ดีจะแก้คืออะไร และมันจะมีผลยังไงกับมวลมนุษยชาติ พิชิตสามารถเฉลยพวกเรารู้ตรงนี้ได้เลยว่าปัญหาที่เงินแบบ hard money ที่มันไร้ตัวกลางกำลังแก้ไขอยู่ก็คือ ปัญหาที่เกิดจากเงินรัฐบาลที่พวกแม่งบังคับให้เราใช้นี่แหละ แล้วอย่างที่พิชิตบอกไปแล้วว่าปัญหามันไม่ได้เพิ่งจะมาเกิดในยุคนี้ มันเป็นวงจรอุบาทที่ผู้มีอำนาจตรงกลางมันก่อมาตลอด ไม่ว่าจะเมืองลิเดีย อาณาจักรโรมัน ออตโตมัน บาบิโลน คอนสแตนติโนเปิล เมืองฟลอเรนซ์ หรือไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามในโลกนี้ ถ้าผู้มีอำนาจลุกขึ้นมาควบคุมระบบเงินของตัวเองแล้ว ทุกอย่างมันก็จะลู่เข้าไปสู่การล่มสลายของมวลมนุษยชาติในท้ายที่สุด นี่คือสัจจะ นี่คือธรรมะ มันคือกรรมที่ต้องชดใช้ พอดี จบนะฮะ28 นาทีพอดีเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอ่านกันต่อนะครับ กับหัวข้อที่ชื่อว่ารัฐบาลทำสงครามกับประชาชนนะครับ เคลียร์ขึ้นไหมคือถ้าเกิดคุณเคยอ่านหนังสืออย่างเช่น Layer Money นะฮะ Fiat Standard Bitcoin Standard ที่อาจารย์ตั้มพิริยะเป็นคนแปลนะครับ แล้วยังงงๆ ถ้ามาอ่านเล่มนี้ของพี่ชิตนะครับ กับเงินเฟ้อคือคดีอาญาเนี่ย ผมบอกเลยคุณจะเคลียร์มากเข้าใจง่าย เพราะว่าพี่แกอธิบายภาษาคนได้ง่ายมากจริงๆนะครับ เหมือนเล่าเรื่องให้เราฟังเฉยๆ แล้วมันก็โอ้ง่ายๆแค่นี้เลย ไม่ต้องตีความอะไรเยอะนะครับ ไปหามาอ่านดูนะฮะ ไปที่ร้าน C1 ก็ได้นะครับ เงินเฟ้อคือคดีอาญา หน้าปกสีเหลืองๆนะครับ รับรองว่าดีแน่นอน เล่มประมาณไม่ถึง300หรอกมั้งนะฮะ ลองไปหากันดูกันแล้วกันนะ โอเค วันนี้คงต้องลาไปก่อนนะฮะ คงต้องลาไปก่อน เจอใหม่พรุ่งนี้นะครับนะ เดี๋ยวยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เมื่อกี้ขออภัยด้วยนะที่เสียงหายไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ